หลายคนสงสัยว่าหมู่เท่ได้เงินไปเฮ็ดงานมื้อละยี่สิบบาทอีหลีบ่เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาพิสูจน์ครับ
เออหมู่แอมครับ ขอเงินไปเฮ็ดงานหน่อย
มาเบิ่งกันว่าสิได้ไปจักบาทครับผม นั่นแหละครับได้มื้อละยี่สิบบาทอีหลีบ่แม่นคอนเทนต์ มื้อนี้ก็เลยสิอยากมาถามว่าพ่อบ้านใจกล้าแต่ละคนได้เงินไปเฮ็ดงานผู้ละจักบาทครับแล้วแต่ละมื้อมันพออยู่บ่เดี๋ยวไปหาความจริงกันครับผม
หมูนวดครับหมูนวดถามนะครับเมียให้เงินมาเฮ็ดงานมื้อละจักบาทครับ
ไม่มีเมียครับ
ไม่มีเมียวะ
ไม่มีเมียครับ
โอ้ยผมบอกน้ำดอกคนไม่มีเมียครับหมูแทนเมียให้เงินมาทำงานวันละจักบาทครับ
ไม่มีเมียครับ
ไม่มีเมียอีกแล้ววะ
ใช่ครับ
โอ้โห ทำไมเขาชอบเป็นสูตรกันจังเลย พี่ตาครับพี่ผมขอถามหน่อยนะพี่พี่ได้เงินมามื้อละจักบาทครับ
ได้เงินมาบ่ครับ
เมียเอาเงินให้พี่มาทำงานวันละจักบาท
มื้อละเก้าบาทครับ
สามบาทรีป่ะครับ
เก้าบาทอีหลีเลย
อ๋อแล้วพี่กินของไหนทันครับตอนเที่ยงครับ ตอนเที่ยงพี่
กินกับรุ่นน้อง
กินกับรุ่นน้อง
เออ
โอ้โหไอดอลเลยครับ
เศร้าใจยิ่งนัก
ครับผมขอถามนี่นะพี่ ไม่อยากถามถามนี่นะพี่ ถามหน่อยพี่ว่าเมียพี่ให้เงินมาทำงานวันละจักบาทครับ
แก ไม่ได้ฟิกนะเพราะว่าเงินที่ เงินเดือนผมเนี่ยอยู่กับผมหมดเลย
อยู่กับพี่หมดเลยวะครับ
แมน
พาพี่ไอดอลเลยครับ
เมียพี่นะมาอยู่กับพี่แกไม่มีเงินไง
โอ้โห
พี่แกก็เลยให้พี่บริหารทั้งหมดเลย
สุดยอดนะพี่
ครับพี่ได้วันละยี่สิบบาทนี่พี่ก็ตายแน่นอน มันไม่มีใครอยู่ได้หรอกสามบาท
พอแล้วครับพี่พอแล้วถามนะพี่ว่า เมียพี่ให้เงินไปทำงานวันละจักบาทครับ
ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาจากร้อยเป็นร้อยห้าสิบแล้วครับ
ป้าจิ๋วด้วยป่ะพี่
แน่นอน
ป้า
เพราะว่าพี่ ก็พี่ดูบุหรี่พร้อมนะ
อ๋อ
ได้ได้เป็นหมื่น
พี่ทาอะไรก็เดี๋ยวอะไรฮะ
ต้องบอกว่าดิ
ถามเลย เมียเอาเงินให้ไปเฮ็ดงานหมื่นจักบาท
พี่บ่หรือผม
ถามตัวเลย
ผมไม่มีเมียจะเอาเงินใส่
เป็นแต่ไหนตัวเนี่ย
โอ้ย
ถามนะพี่
ครับ
เมียให้เงินพี่มาเฮ็ดงานหมื่นจักบาทครับ
บ่ได้ให้เลย
คือบ่ได้ให้ครับ
เพิ่นเพิ่นบ่มีครับ มันก็เลย มันก็เลยจักสิว่าจังไดเนาะผมก็บ่มีเฮก็บ่มี ช่วงนี้คือช็อตครับช็อตทุกเดือน
โอ้มีข่าวดีอยู่
มาด่ามาซะงั้น โจโจ เมียให้เงินมาเฮ็ดงานหมื่นจักบาท
ผมไม่รู้ผมไม่มีเมียนะครับ
หมูรามถามได้ยัง
ครับพี่
ถามได้ยังครับ เมียให้เงินมาทำงานวันละกี่บาทครับ
วันละหนึ่งร้อยบาทครับ
บ้าคือได้หลายฮะ โอ้
มีใจดีเนาะ
บอกเฮ็ดเฮ็ดท่าใดคือได้หลายฮะ
กันทั้งคืนนะพี่
โอ้โห ยอมยอมยอมมูเบียมูเบีย ถามแน่ถามแน่เมียให้เงินมาเฮ็ดงานมื้อละจักบาทนะ
โอ้ยจกเลย
จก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 ใส่ด้วย
หายาก
มันหายากปานนั้นบ่เงินนี่โอ้โห
ห้าบาทพี่ให้พร้อม
โอ้
หกสิบ ได้หกสิบห้าบาท
โอ้ถือว่าโอเคอยู่
แต่ว่า อันนี้ติดสูงสูงมากเลยไม่ได้ให้
อ๋ออันอันนี้คือกินเขาเองความไม่บ่เนี่ย
บอครับพี่กลับไปกินข้าวเที่ยงอยู่บ้านแม่เฮ็ดกับข้าวทาครั้บ
โอ สุดยอดสุดยอด
นี่
นั่นแหละครับผมบางคนก็ได้มามือละยี่สิบบาทคือหมู่เท่บางคนก็บ่ได้มาเลยบางคนก็ได้มาเป็นร้อยครับแต่เงินยี่สิบบาทหมู่เท่บ่ทันได้ใช้อยู่เพราะว่าน้ำหมู่แอมเราก็ซื้อมาให้กินกลับบ้านก็มีข้าวเที่ยงมาให้พร้อม
หมูแอมครับ ซื้ออะไรมากินครับ ฮะ
ซื้อกะเพรามาให้
โอ้คัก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 ขอบคุณครับ
เป็นไหนครับกับข้าวเช้าเที่ยงแลงหมู่แอมเราเตรียมไว้ให้หมดของกินก็เต็มตู้เย็น
เอาน้ำสปอนเซอร์เย็นมากินด้วยครับน้ำเปล่าความเลย
บริการดีสุดๆแบบนี้ยังสิให้หมู่เท่เอาเงินไปเฮ็ดงานอยู่บ่มีทั้งน้ำเย็นน้ำสปอนเซอร์บริการทุกระดับประทับใจอีหลีครับ ของในตู้เย็นหมู่แอมเราก็ซื้อมาไว้ให้แล้วอยากกินอิหยังก็หยิบเอาเลยครับเพราะว่าเราหูใจหมู่เท่ครับสรุปแล้วเงินยี่สิบบาทเราต้องเอาไปเฮ็ดหยังที่นี่
หมูแอมครับ
ค่ะ
สินอนแล้วบ่
จะนอนแล้ว
นี่
อาบน้ำยัง
อาบเรียบร้อยพร้อมปฏิซื้อกันนี่
อืม อ่ะ
หื
เอาเงินใส่กระปุกด้วย
หยอดกระปุกความ
หยอดด้วย
โอ้โห ยี่สิบบาทนี่เตรียมมาพอดีเลย เบิดมือนี่แหละบ่ทันได้ใส่หยังอยู่
เฮ้ย
เอ้า
ดีจังใส่กระปุกไว้นะ
ครับผม
ไว้หัวเตียงด้วย
<laughs>